สวัสดียามเช้าครับผม ผมใส่เบ็ดไว้อยู่สาครับ อยู่หกหลังครับ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ มันสิถืกให้ผมบ่ พอดีว่าผมมาตัดหญ้าคันแทครับ มื้อวานนี่ แล้วก็ตั้งใจว่าสิตัดหญ้าในเขานี่แหละครับ ตัดถาฝน หญ้ามันหลายครับ ก็เลยเอาเบ็ดไปใส่ลองๆ เบิ่งครับ <laughs> มันสิถืกให้ผมพอได้ป่นบ่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ฮอดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิลงไปในสากันครับ หญ้าก็ โอ้ย เบิ่งนะครับ บ่มีฮอดเขาเลยครับ ที่เห็นเขียวๆ นี่มีแต่หญ้าเลยครับผม นะ ซ่างมันดอกครับ เป็นจั่งใดก็ได้ก็กิน บ่ได้ก็กินครับ ไป มื่นเด้อครับนี่ เดี๋ยวระวังครับ อยู่แถวๆ แจนี่แหละครับ ไหนล่ะ ถืกให้ผมบ่ โอ้ย นี่ครับเบ็ดผม วันนี้บ่ติงเลยครับ ทางนี้เด้ ทางนี้ก็บ่ติงคือกันครับ ก็แสดงว่าบ่ถืก <laughs> มาพี้ครับบัดนี้ โอ้ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง ก็มีการสู้รบกันครับ ระหว่างไทยกับเขมรครับ ในแถวๆ ชายแดนไทยเขมรนั่นแหละครับ ก็ย้อนว่าเขมรครับ เป็นผู้ลงมือก่อน ยิงใส่ทหารไทยอย่างที่เฮาฮู้กันนั่นแหละครับ แล้วก็รุกรานอธิปไตยดินแดนของเฮาอยู่บ่เซาครับ ได้เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ อดทนอดกลั้นเป็นที่สุดแล้วครับ ทหารเพิ่นก็ แต่สิ่งที่น่าโมโหก็คือนักการเมืองครับ ถ้ารัฐบาลบ่อ่อนแอคงสิบ่เป็นจั่งซี้ครับ พี่น้องประชาชนไทยก็คงสิบ่สูญเสียดอกครับ นี่รัฐบาลห่วยครับผม รัฐบาลขี้กาก จักห่วงอีหยังบุครับ อยู่พุ้น ห่วงผลประโยชน์ไผบุครับ เอ้ย เฮามายามเบ็ดเฮาดีกว่าครับ โอ้ บ่ติงคือกันครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับ ให้กับทหารหาญของเฮาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องครับที่ได้รับผลกระทบ ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเจรจาว่าซั่น จักสิเจรจาอีหยัง บ่ทันสะเด็ดน้ำอยู่ครับ ยังสิไปคงไปคุยอีหยังอยู่ คุยตอนนี้มันก็บ่ได้รู้เรื่องอีหยังดอก เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็ต้องให้สะเด็ดน้ำก่อนจั่งคุยแม่นบ่ครับพี่น้อง โอ้ย จั่งซี้ล่ะครับ รัฐบาลบ่เป็นก้าว โอ้ ตัวนี้ก็บ่ถืกครับ ยืนอยู่ซื่อๆ อยู่ เอ้า ไปทางใหม่ครับ ไปทางพี้ หลังสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ เอา ใส่ละ หลังนี้หลังสุดท้ายครับผม สิถืกบ่ครับพี่น้อง อุ้ย หลังนี้ หลังนี้เอาลงไปจั่งซี้เลยครับ มึงเนี่ยครับ หน้าคว่ำลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เบิ่งครับหลังนี้ หน้าคว่ำลงไป อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันเกาะครับ มันติดอยู่ข้างล่างครับผม เดี๋ยว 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 อุ้ย แม่ <laughs> เป็นปลาไหลครับ เป็นเยียนครับ อยู่ในฮูครับ โอ้ย โอ้ย บ่ถืกครับ มันดึงลงไปในฮูครับ โอ้ย เอา <laughs> หมดแล้วครับ ซ่างเถาะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ใหม่ครับผม ปักไว้ตรงนี้ละเบ็ดผม เอา สรุปแล้วบ่ถืกจักโตครับ บ่ได้จักโตครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวกลับไปกินป่นปลาทูครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ เว้าจาจาที่โจยไปเรื่อย สวัสดีครับ